กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ ได้มาที่กระทรวงยุติธรรม เพื่อส่งหนังสือถึงนางสาวณัฐภัทร ยงใจยุทธกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีของนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เรื่อง ขอให้เลิกใช้นามสกุลยงใจยุทธ ด้วยข้าพเจ้านายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ นับประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง ได้รับการบอกกล่าวด้วยวาจาจากพลเอกชวลิต ยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรี ผู้เป็นเจ้าของชื่อสกุลยงใจยุทธ ให้ข้าพเจ้าทำหนังสือแจ้งให้ท่านทราบว่า พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ โดยให้เวลาเปลี่ยนชื่อสกุลภายใน สิบห้า วันนับแต่วันนี้ หากพ้นกำหนดแล้ว พลเอกชวลิต ยงใจยุทธจะมอบให้ดร.เกษม ศุภสิทธิ์ ทนายความ ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อันหนึ่ง ในฐานะที่ท่านเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ยิ่งต้องปฏิบัติหน้าที่รักษากฎหมาย และเป็นตัวอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎหมายให้สมฐานานุรูป กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้ยุติธรรมสมชื่อกระทรวง และท่านก็มีชื่อสกุลเดิมชาวดี ที่ท่านมีสิทธิ์ใช้ได้ตามพระราชบัญญัติชื่อสกุลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แล้ว หนังสือฉบับนี้ได้ยื่นต่อนางสาวสกลวรรณ ชัยภักดี หัวหน้ากลุ่มงานบริการประชาชนศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที ขอขอบคุณครับ